สำหรับสตาร์ทอัพที่เป็นน่าสนใจมาก และเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในโลกของออนไลน์โซเชียลก็คือ เจ้าของบริษัทผักดี Veggie นะครับหรือเขาเรียกว่า Veggie Daily คุณตรีชิตเมธารัตนโชติคือตัวอย่างที่ได้มีการนำเอา บี เอ็ม ซี เข้าไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของตัวเอง ได้อย่างประสบความสำเร็จ และเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย และสร้างมูลค่ามากมายให้กับธุรกิจของตัวเอง และที่สำคัญคือคุณตรีชิตได้นำ บี เอ็ม ซี ไปใช้จนเกิดแรงบันดาลใจให้ธุรกิจอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กกลางใหญ่ได้เห็นว่า เล็กแค่ไหนก็ทำได้ หรือใหญ่แค่ไหนก็ทำได้ ถ้าใช้ บี เอ็ม ซี ได้อย่างเข้าใจอย่างถูกต้อง
ครับก็มันมีหลายส่วนมากเลยนะครับ อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าณปัจจุบันนะครับเทคโนโลยีโดยเฉพาะในเรื่องของดิจิทัลนะครับ มีบทบาทมากกับประชาชนทุกคนเนาะกับมนุษย์ทุกคน ดังนั้นเองครับในมุมของการเป็นผู้ประกอบการจึงจำเป็นอย่างยิ่งแหละอย่างแรกเลยก็คือต้องปรับตัวนะครับ ปรับตัวให้ตามเทรนด์ของสังคม เทรนด์ของโลกที่เปลี่ยนไปที่หันมาใช้เทคโนโลยีในเรื่องของดิจิตอลมากขึ้นครับ แน่นอนครับมันมีหลายองค์ประกอบเนาะที่เราสามารถเอาในเรื่องของดิจิตอลหรือเทคโนโลยีออนไลน์เข้ากลับมาใช้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแรกที่เราเห็นกันดีครับก็แน่นอนก็เป็นเรื่องของการทำการตลาดเนาะการทำการตลาดออนไลน์เองก็แล้วแต่นะครับหรือการนำร้านค้าของตัวเองเข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มดิจิตอลต่างๆนานาครับก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยกระตุ้นยอดขายได้อย่างดีนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของที่จะทำให้ลูกค้าครับเห็นร้านเราได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีการติดต่อสื่อสารกับลูกค้าได้ง่ายขึ้น รวมถึงการปิดการขายเองก็แล้วแต่ครับเรื่องพวกนี้จำเป็นอย่างยิ่งครับแต่อีกส่วนหนึ่งครับที่สำคัญมากที่ผู้ประกอบการณปัจจุบันจำเป็นที่ต้องใช้เรื่องของเทคโนโลยีครับเข้ามาปรับใช้ในการดำเนินธุรกิจฮะมันช่วยได้หลายอย่างหลายมุมมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลดต้นทุนเองก็แล้วแต่ ลดต้นทุนยังไงครับเรื่องแรกเลยก็คือลดต้นทุนหน้าร้านนะครับอย่างที่ผมเองผมทำก็ตอนนี้ครับร้านก็ยังเป็นออนไลน์อยู่ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมาก็ยังทำออนไลน์อยู่เลยนะครับข้อดีก็คือว่าไม่จำเป็นจะต้องมีหน้าร้าน ไม่จำเป็นจะต้องเช่าที่ ไม่จำเป็นจะต้องหา location เพราะโลกของออนไลน์เนี่ยครับร้านของเราอยู่ที่ไหนก็ได้ครับแล้วเราสามารถทำงานได้อย่างง่ายด้วย ต่อมาครับนั่นก็คือในเรื่องของการบริหาร การทำงานในแต่ละวันครับพอมีในเรื่องของดิจิตอลเข้ามาครับมีแพลตฟอร์มออนไลน์เข้ามาช่วยทำให้เราเนี่ยบริหารธุรกิจได้อย่างง่ายเลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคุมคนนะฮะการรับออเดอร์สำคัญอย่างยิ่งครับก็คือในเรื่องของการเช็คสต็อกสินค้าเองนะครับเมื่อก่อนครับใช้ manual ครับใช้กระดาษเขียนครับกระดาษไม่รู้กี่ใบต่อกี่ใบครับไม่ว่าจะเป็นบิลเงินสดใบเสร็จเองต่างๆครับหรือแม้แต่กระทั่งเช็คสต็อกสินค้าครับก็ต้องมีคนไปคอยเช็คสต็อกทั้งตอนเช้านะครับแล้วก็หลังจากปิดร้าน แต่ตอนนี้ครับทุกอย่างครับอยู่บนแพลตฟอร์มออนไลน์หมดแล้วครับใช้เครื่องมือครับใช้โทรศัพท์เครื่องเดียว ก็สามารถรายงานผลได้เช็คสต็อกได้ด้วยครับข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับในเรื่องของการเก็บฐานข้อมูลลูกค้า อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะเมื่อก่อนเนี่ยผมเองไม่ได้มองเห็นเรื่องความสำคัญทางด้านนี้ครับ เราก็ใช้วิธีการ manual ครับ จดบันทึกใส่สมุดไว้ แต่ณปัจจุบันครับก็มีแพลตฟอร์มเยอะมากเลยนะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถกรอกข้อมูลลูกค้าไว้ เพื่อจะเอาไว้บริหารจัดการครับ สร้างความสัมพันธ์ลูกค้าหรือที่เขาเรียกว่า customer เอ่อ management นะครับ หมายถึงว่าเก็บข้อมูลลูกค้าไว้ครับ แล้วก็มาดูแลครับ เพื่อที่จะสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า ส่งโปรโมชั่นให้กับเขา หรือแม้แต่กระทั่งสร้างลูกค้าเดิมครับ ให้กลับมาซื้อสินค้าเราซ้ำ ดังนั้นครับ สองสาม อย่างที่ผมพูดมาก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตลาดเองก็แล้วแต่ หรือการบริหารจัดการในองค์กรหรือในในร้านค้าของเราเองก็แล้วแต่ครับ อีกสิ่งหนึ่งครับที่ช่วยได้ง่ายครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการหลาย ๆ ท่านนะครับ ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้มีความเชี่ยวชาญกับเรื่องของการทำบัญชี การทำภาษีในเรื่องของการเงินครับ ณ ปัจจุบันครับก็มีแพลตฟอร์มที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการจัดการในเรื่องของบัญชีเองก็แล้วแต่ การทำภาษีเองก็แล้วแต่ทำให้สะดวกมากๆเลยครับ อย่างตัวอย่างเหมือนเดิมครับ ตัวอย่างผมเองครับ ธุรกิจที่ผมทำครับ เมื่อก่อนเราก็ทำเองทุกอย่างครับ ไม่ได้มีความรู้ ไม่ได้ความเชี่ยวชาญครับทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นอย่างเดียวครับทำภาษีก็งงๆครับ มันก็เกิดข้อผิดพลาดครับ เวลาเราส่งภาษีให้กับสรรพากร หรือแม้แต่กระทั่งการมาดูบัญชีของร้านของเราครับ ว่าอะไรมันขาดตกบกพร่องไป แต่ณปัจจุบันครับก็มีแพลตฟอร์มครับดิจิตอลเกี่ยวกับเรื่องการทำบัญชี เกี่ยวกับเรื่องภาษีครับ มาทำให้เราช่วยทำงานได้ง่ายขึ้นในเรื่องนี้ และเราก็หมดเวลาครับ วันวันหนึ่งฮะจากเมื่อก่อนหมดเวลาไปกับการดูแลเรื่องนี้ด้วยตัวเอง แต่ณปัจจุบันครับ เราเหลือเวลาเยอะมากครับกับการที่จะต้องไปคิดค้นอินโนเวชันใหม่ในองค์กรครับคิดค้นผลิตสินค้าใหม่ แล้วก็ไปคอยดูเทรนด์ครับตามตลาดว่าณปัจจุบันเทรนด์ผู้บริโภคเปลี่ยนไปยังไงเทรนด์โลกเปลี่ยนไปยังไง เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นผู้ประกอบการที่ทันสมัยอยู่ตลอดเวลาครับ จริงๆ แล้วครับผมเชื่อว่าทุกๆ ท่านเองนะครับก็มีเทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยเข้ามาอยู่ในไลฟ์สไตล์อยู่แล้ว อยู่ในชีวิตส่วนตัวอยู่แล้ว โดยปัจจุบันตั้งแต่เราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยครับอาจเป็นเพียงแค่เราหยิบใช้แค่บางมุมที่เราคิดว่าเป็นในเรื่องของการบันเทิงแค่นั้น แต่ผมเชื่อว่าถ้าเราลองศึกษาหาข้อมูลเพิ่มขึ้นครับเราจะรู้เลยว่าแม้เรื่องของการบันเทิงที่เราตื่นขึ้นมาดูหน้าข่าวดูหน้าฟีดใน Facebook เองนะครับหรือดูข้อความใน ไลน์ เองก็แล้วแต่มันสามารถเอามาปรับใช้ในการทำธุรกิจของเราได้ด้วย ดังนั้นแล้วผมจะบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเกินที่ผู้ประกอบการจะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ความเป็นผู้ประกอบการครับคือต้องค้นคว้าครับเทคโนโลยีใหม่ๆ ค้นคว้าวิธีการแก้ปัญหาใหม่ๆ แล้วก็มองหาโอกาสใหม่อยู่เสมอ ดังนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นครับที่เราจะต้องศึกษาหาข้อมูล ผมเชื่อว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องยากมากนัก แต่ถ้าลองศึกษาหาข้อมูลแล้วครับ เราไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ เราทำไม่เป็นบางอย่างมันอาจจะยาก อาจจะซับซ้อน อาจจะใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษ หรือเป็นศัพท์เทคนิคมากจนเกินไป ณ ปัจจุบันครับมีสตาร์ทอัพหลายเจ้าครับที่ลุกขึ้นมาทำแพลตฟอร์มเพื่อช่วยให้กับผู้ประกอบการเองทุกมุมเลยครับในการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการหาลูกค้าเองก็แล้วแต่ครับการทำบัญชีเองก็แล้วแต่การจัดการสต็อกสินค้า แม้แต่กระทั่งการขายของออนไลน์ปริ้นใบปะหน้า เรียกรถขนส่ง เรียกการส่งของเราไม่ต้องทำเองเลยครับทุกอย่างมันง่ายไปทั้งหมดเลย แต่เราก็ต้องหาข้อมูลครับว่าสตาร์ทอัพไหนแพลตฟอร์มไหนที่เหมาะกับธุรกิจของเราครับ ก็จริงๆแล้วอะครับอย่างที่ผมได้พูดไปพูดถึงแพลตฟอร์มดิจิตอลนะครับจริงๆแล้วมันมีเยอะมากเลยครับที่เอามาปรับใช้กับธุรกิจของตัวเอง เริ่มต้นง่ายๆตั้งแต่เรื่องของ ไลน์ ครับผมเชื่อว่า ไลน์ ที่ทุกคนเล่นกันอยู่เนี่ยครับอย่างน้อยๆครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งครับที่เราเอาไว้ติดต่อสื่อสารกับลูกค้า และก็เก็บฐานข้อมูลลูกค้าไว้อยู่ตลอดเวลานะครับแม้แต่กระทั่งเวลาเกิดความเสียหายเองก็แล้วแต่ หรือลูกค้าต้องการร้องเรียนเองก็แล้วแต่ หรือแม้แต่กระทั่งส่งโปรโมชั่นเองก็แล้วแต่ เครื่องมือดิจิตอลที่ง่ายที่สุดที่ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยตื่นขึ้นมาก็จับนั่นก็คือ ไลน์ ครับลองไปศึกษาหาข้อมูลดูนะครับว่าเราจะสามารถทำให้ ไลน์ ของเราเนี่ยเอาไว้กระตุ้นยอดขายสินค้าของเราได้ยังไงนะครับอีกอันนึงครับที่เราใช้บ่อยกันที่สุดฮะต่อมาก็น่าจะเป็น Facebook ใช่ไหมฮะ Facebook แน่นอนครับณปัจจุบันครับหลายๆคนก็พยายามที่จะเปิดร้านผ่าน Facebook และ Facebook เนี่ยสามารถทำการตลาดได้เนาะยิงโฆษณาได้ทำให้ฐานลูกค้าเรากว้างมากขึ้นนะฮะอีกอันนึงครับที่ผมใช้เอาไว้ดูแลในเรื่องการจัดการภาษีครับก็คือ Flow Account นะครับที่เอาไว้บริหารจัดการในเรื่องของภาษีบัญชีออกใบเสร็จครับทำ บัญชีต่างๆ รายรับรายจ่ายต่างๆนะครับทำเอกสารซื้อเอกสารขายต่างๆ แล้วก็ส่งข้อมูลทุกอย่างครับให้กับบริษัทบัญชีดูแลอีกครั้งหนึ่งนะฮะจากเมื่อก่อนครับผมต้องทำเองครับเก็บเอกสารเองนะครับใบเสร็จเป็นแฟ้มเป็นปึกเบิ่มเทิมเลยนะครับเพื่อที่จะมาดูแลในเรื่องของภาษี แต่ณปัจจุบันครับมันง่ายนิดเดียวเลยครับถ่ายรูปครับแล้วก็โหลดเข้าไปในนั้นฮะแล้วก็ส่งให้กับบริษัทบัญชีได้เลยครับมันง่ายมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกแพลตฟอร์มหนึ่งครับชื่อ Source ครับที่เอาไปช่วยบริหารจัดการในเรื่องของออเดอร์ต่างๆฮะอย่างวันนี้ครับ ซื้ออะไรเข้ามาในองค์กรเราบ้างนะครับลูกค้าใครบ้างนะครับส่งอะไรไปแล้วบ้างครับจัดการสต็อกได้อย่างง่ายเลย และณปัจจุบันครับ Source เองนะครับก็ไปเป็น partner ครับกับบริษัทขนส่งนะครับที่ชื่อว่า Make Sense ฮะตอนนี้ครับเวลาผมกรอกข้อมูลใน Source เสร็จแล้วครับสามารถปริ้นใบปะหน้านะครับแล้วก็เรียก Make Sense มารับสินค้านะครับที่เราจะส่งให้กับลูกค้าได้นะครับเห็นไหมครับมันเชื่อมโยงกันไปทั้งหมดเลยนะครับมันก็จะง่ายมากขึ้นในการทำธุรกิจครับ ความผิดพลาด อาจจะมีเกิดขึ้นบ้างครับแต่ก็จะน้อยแต่สิ่งที่ดีที่สุดคือเราจะรู้ได้ว่าความผิดพลาดมันอยู่ตรงไหนนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการหลายท่านครับที่ สินค้าหรือบริการของเราเนี่ยครับเป็นสิ่งที่มีอายุสั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกของสดหรือธุรกิจผมเองนะครับที่ทำเกี่ยวกับสินค้าการเกษตรนะครับเป็นพืชผักผลไม้ครับข้อดีเลยนะครับเราจะได้เห็นข้อมูลชัดเจนเลยว่าในแต่ละรอบที่เราสต็อกสินค้าเนี่ยมันมีเสียไปเท่าไหร่ในขั้นตอนของการสต็อกก่อนที่จะส่งให้กับลูกค้าเราจะได้ประเมินได้ครับว่าในครั้งต่อไปครับเราจะสต็อกเราต้องสต็อกสินค้าเท่าไหร่ให้เป็นไปตามออเดอร์ที่มีครับมันจะได้เกิดความเสี่ยงน้อยที่สุดครับ อย่างน้อยๆอย่างที่ผมพูดไปแล้วนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการทำการตลาดเนาะการสื่อสารลูกค้าการทำร้านออนไลน์นะครับแต่ก็มีเทคโนโลยีหลายอย่างครับที่มาช่วยควบคุมในเรื่องของการผลิตได้อย่างดีเยี่ยมผมเชื่อว่าเกษตรกรหลายๆท่านครับอาจจะมองว่ามันอาจจะเกินความจำเป็นไม่จำเป็นมากนักโอ้โหค่าใช้จ่ายสูงเกินไปหรือเปล่านะครับแต่มีเกษตรกรกลุ่มตัวอย่างครับที่ได้ลองใช้เทคโนโลยีที่เป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับการเกษตรแล้วครับทำให้เห็นเลยครับว่าการควบคุมอุณหภูมิการควบคุมคุณภาพดินคุณภาพน้ำส่งผลต่อผลผลิตได้อย่างจริงๆเพราะผมเชื่อว่าตลาดเองผู้บริโภคเองครับก็อยากได้บริโภคผลิตสินค้านะครับเกี่ยวกับการเกษตรที่ได้คุณภาพที่ได้มาตรฐานนั่นเองครับ